วันนี้ก็จะมาสอนนะครับ การ เอาชุดที่เรามีอยู่แล้วอัพขึ้นไปใน Roblox นะครับผม แบบฟรีๆเนาะ แต่ขายไม่ได้นะ เอาไปใช้ใน map ของเราเองนะครับ ให้เพื่อนๆใช้นะครับใน map ครับ ขั้นตอนแรกที่เราต้องมีเลยก็คือ ภาพของชุดนะครับ แต่ของผมก็ มีแล้วเนาะ ก็เป็นภาพนี้ ผมได้ทำการใส่ไปแล้ว มาดูวิธีการ เอามาใส่แล้วกัน ส่วนไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะ แจกลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผมใส่ชุดนะครับ โดยการเดินเข้าไปกด ใส่นะครับ อันดับแรกพอทุกคนโหลดไอ้ตัวนี้มานะครับ จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้แบบโล้นๆเลย วิธีการเพิ่มชุดเข้าไปของมันนะครับก็ทำการกดเปิดนะครับ จะได้เห็นนี้ เชิ้ตแล้วก็เสื้อกางเกงนะครับ เกตตรงช่องนี้ครับ shirt template นะตรงนี้นะ ก็กดไป ก็กด add image ก็คือ เอาชุดที่เรามีไว้แล้วอะเอามาใส่นะครับ จะเอาชุดนี้แล้ว ครับ รอสักครู่นะครับมันจะได้เสื้อมันจะเข้ามาข้างใน นี่ เกตตรงนี้นะ ที่ผมบอกว่า อัพฟรีๆนะครับ เพราะว่าคนที่พัฒนาแมประบบก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า เวลาเราจะเอาชุดไปใส่มันต้องใช้ ID เลขเนี่ย เอางี้ก็ได้เนี่ยแบบ ก็คืออัพชุดลงมาแล้วก็ก๊อปเลขไปใส่แมปอื่นอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ นี่คือเลขชุดเลยนะครับ ผมก๊อปแค่เลขแล้วกันโชว์ให้ดูไปเลย ลบออกนะ โลดนะ ที่ผมก๊อป ID มาแล้ว ใส่ ID เข้าไป ตรงช่อง URL นะ กด Enter ไง อย่างฟรีบอกเลยนี่คือวิธีการอัพฟรีๆนะครับ ซึ่งจะถามว่า เอ้า อย่างนี้ในร้านค้าเราบอกแล้วก็เอามาได้แล้วใช่ไหม ได้ครับ ขออนุญาตเข้า ชุดที่สามารถเพิ่มในแมปได้จะเป็นชุดแบบ เสื้อเชิ้ตแบบคลาสสิกนะครับ แบบนี้เลย ถ้าถาม เอ้า สมมติถ้าผมชอบชุดนี้อ่ะ จะแบบ มันใส่ยังไงเหรอ ก็นี่แหละครับ เห็นเลขไหม ต้องลิงก์นี่ วิธีเดียวกันเลยครับ ก๊อปลิงก์ ไอ้ก๊อปตัวเลขไป ที่ขวา ก๊อปปี้ ไปใส่ช่องนี้เลย Shirt Template วางเข้าไปตรงช่อง URL นะฮะกด Enter ไง ชุดฟรีๆ ซึ่งถ้าถามว่า ดีไหม ผมแนะนำให้เป็นชุดตัวเองดีกว่าเนาะที่ผม <laughs> แต่มันก็เหมือนโฆษณาชุดคนอื่นเขาแหละ ไม่รู้นะ อันนี้แล้วแต่มุมมอง แต่สำหรับตัวผมก็เอาชุดของเราเองดีกว่าครับ ส่วนนี้เดี๋ยวก็ทิ้งไว้ใต้ลิงก์นะครับ เอ้ยใต้คลิปนะครับผม ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ